เอ่อสามสิบสี่เซนติเมตร
สามสิบสี่เนาะอ่าโอเคครับสามสี่เซนติเมตร
อาจารย์เราวัดไงต่อ แล้วทำไงต่อ คู่ในคือสูงสูงเอียยี่สิบเอ็ดเออก็ยี่สิบห้าเออยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเออให้มุกก่อนก็ได้
เดียวนับ
สาม
ครับตอนนี้เล็กน้อยก็เอ่อเด็กก็
ยี่สิบสองจุดห้า
กำลังวัด วัดอะไร
อันนี้คืออะไรตรงไหน
อะไรครับ
อ่านข้างบนนี่คือตรงใช่ไหม
อ่าน อ่านข้างบน
มันไม่มีให้อ่าน
นี่อะไรนี่นี่
สามจุดนี่
พายพายอะไรนะ
พายไอยกำลังสอง
พายคือสามจุด
หนึ่งสี่
อันนี้คือเดาได้จากสูตรดิ
อา
R R กี่ที
อาสองที
R สองที R อยู่ตรงไหน
อาอยู่อานี่ไงได้แล้ววัดแล้ว
อ่า ได้ตรงไหน R วัดจากตรงไหนไปไหนบอกครู
ว่าจากตรงนี้จะมาตรงนี้
ถูกต้องไม่ผิดครับ อันนี้คือเส้นอะไร
เป็นผ่าศูนย์กลาง
กลาง R ต้องให้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเนื้อก็ใช่ครึ่งหนึ่งคือสี่จุดห้า
อ่าครึ่งหนึ่งใช่ต้องวัดครึ่งหนึ่งครับ โอเคครับ
อ๋อมุมตรงนี้ต้องเป็นเก้าตรงนี้ต้องเป็นสี่
วัดครึ่งหนึ่งไปวัดครึ่งหนึ่ง
แต่เก้าไม่ต้องใส่ใส่แค่สี่จุดห้า
ได้ ได้เท่าไหร่
อ่า
ครึ่งหนึ่ง
เก้าไม่ต้องใส่ใส่ที่
อันนี้ถูกแล้วใช่ไหมเพราะว่าวัด
ใช่
เราสุดท้ายตรงไหน
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนทีละอันเธอจะถามอันบนหรืออันล่าง
อันบน
อันบนอันนี้อย่าเพิ่งพูดถึงนะ
อ่า
นะพูดถึงนะ
มันวัดไม่เหมือนกัน
อันนี้ R R อะไรตอบครู
ใช่ไม่กูหมายถึงอามันอยู่ตรงนี้
อ่าสี่จุดสี่จุดสี่จุดห้า
R ใส่สี่จุดห้า
สี่จุดห้ายกกำลังสอง
สี่จุดห้าเฉยๆอันนี้อะไรเนี่ยกำลังสอง
วัดยังไง กำลังสอง
ก็ใส่อีกทีนึง
ใส่สอง
อ่า ใส่สองที
อันนี้คือคำตอบ
อ่าก็ควบนวลมาคำตอบ โอเคครับ
หนูเบื่อ
อ่า ตอนนี้วัด อันนี้วัดอะไรลูกอันนามาอ่าวัดอะไรครับจะวัดไหน
วัดอันเนี้ยเนี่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 ย
วัดตรงไหนฐาน
ฐานฐาน
ล่างรัศมีนะเอารัศมีครับเปิดมันเป็นวงกลม เด็กจะวัดยังไงลองดู
หนูไม่รู้
โอ้ยเขาวัดได้ยี่สิบ
เอาลองวัดให้ดู ลองทำท่าวัดให้ดูเอาอ่าเปลี่ยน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 เอามาวัดครับไอ้นายจะหยอกกันรีบเสร็จรีบทำให้เสร็จ อ่า วัดอะไรบน วัดเส้นผ่านตรงกลาง
อือจานกล้องมันกราบอ่ะ
อันได้แหละตอนนี้ก็ วัดอันนี้วัดอะไรลูก อันนี้วัดอะไร
วัดข้างล่าง
จากไหนถึงไหน
จาก
เส้นผ่าศูนย์กลาง
เส้นผ่านตรงกลางจากไหนถึงไหนตอบครูครับ
จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้แล้วเอาครึ่งหนึ่ง
อ่าลองวัดที่วัดให้ดู
วัดแล้ว
เอาวัดวัดให้ดูวัดใหม่
วัดใหม่แล้ว
รู้สึกมันไม่ได้ได้จังหวะ
เหรอ
อ่าจากไหนถึงไหน มองจากบนบนลงไปสายตา นี่ต้องมองเนี่ยจากบนให้มันลงไปแบบนี้
อาจารย์เสร็จยังเนี่ยพวกหนูจะได้ทำงาน
มาถึงนี้นี่ นี่ถึงนี้ลูก
ถึงนี่เลยเหรอ
นี่จากฐานเส้นผ่านตรงกลางก่อน
อืม
เส้นผ่านตรงกลางจากนี้ มาถึงตรงนี้ ถึงยัง
อืม ถึงละ
น้อยไปไหมมองสายตามองสายตาวิ่งลงไปตรงจับดีๆ
จับแล้วเนี่ย
อ่ะได้สายตานี่เท่าไหร่เนี่ยมานี่ ถึงนี่เห็นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ขยับสุ
ขยับมาถึงนี่เลยเหรอ
นี่จะมองเนี่ยลงไปเนี่ย มองสายตาลงไปตรงๆเธอจะมองเอียงต้องมองตรงนี้ลูก
มองเลยเหรอ
มองทางนี้
มองทางนี้เออ
เออเนี่ยลงมาให้ตรงเนี้ย ตรงยัง
เออ
นี่ถึงนี้
ถึงนี่เหรอ
นี่ไงนี่มองดูมือคุณเนี่ย ตึ๊บใช่ไหมเอามองตรงนี้ลงมาชนไหมเนี่ย ตรงนี้ นี่ถึงไหนเนี่ยจากนี้ตรงมอง ตรงยัง ตรงยัง อ่า อันนี้คือเส้นผ่านตรงกลาง รัศมีก็ทำไมสองหาร ครึ่งหนึ่งเอาสองหารครับ โอเค แค่นั้นจบ
เอาสองหางเหรอ
ครึ่งหนึ่งก็ได้พับก็ได้ครับลูก โอเคครับ อันนี้คำนวณอะไรลูก ข้อไหน
ข้อสอง
ข้อข้อสองอันนี้สูง อันนี้สูงอะไร
ยี่สิบ
อันนี้สูงเอียงนะ อันนั้นสูงอะไร นี่สูงเอียงนะลูก สูงตรงสูงตรงไม่ใช่ สูงตรงอยู่วัด สูงตรงวัดแบบนี้ วางกับพื้น นี่สูงตรง สูงตรงเดี๋ยว สูงตรงตั้งสูงตรงแบบนี้เอาวัด สูงตรงวัดมาเท่าไหร่เนี่ย สูงตรง วิ่งมาปั๊บประมาณเลย
ประมาณยี่สิบประมาณ
ยี่สิบหนึ่ง
จานนี่คืออะไร นี่คูณกันแล้วหารตรงนี้ใช่ไหม
อะตัวนี้คูณกัน
สามไม่เกี่ยวเดี๋ยวกำลังลบ
โอเคครับ
อ่า
ไหนลูก
แล้วอันนี้คืออะไรครูหารสามได้เยอะแท้
ได้ได้ละถูกต้อง ถ้าเซนก็ตอบลูกบาศก์เซน ถ้าไม่ใช่เซนก็เปลี่ยนลูก
เน็ตมาลอกได้
ใช่ไหม
ไหนลูก
บนล่างเหมือนกันใช่ไหม
อะจับจับจับอันไหนลูก
อันเนี้ย
อันนี้ก็นี่ได้แล้วเนาะโอเคได้แล้วต่อไปอะไร
ใช่
อันอันนี้เธอถามตัวนี้ใช่ไหมอันนี้คืออันนี้ถูกต้อง
ใช่
อ่า แล้วตัวนี้มาจากไหนลูก
อ๋อ
อ่า ต่อไป
การใช่ไหม
ข้อไหนถาม
ไม่แบบอะไรอ่ะ แบบนี้ เออ
ใช่ใช่
หาร
อะจะถามให้ช้าๆจับจับคุณจะชี้ดูตัวไหนลูก อันนี้คือจับวัดจากนี้ได้เท่าไหร่
สี่สิบค่ะ
สี่สิบครึ่งหนึ่งคือ
ยี่สิบ
ยี่สิบถูกครับลูก ก็กำลังสองนะก็ยี่สิบคูณยี่สิบถูกลูก คูณหมดเลยตอบ ออกมาเป็นเธอว่าเป็นเซนไหมลูก
เซนค่ะ
เป็นเซนก็ออกมาเป็นอันนี้ถูกต้อง โอเค ต่อไป
แล้วก็เอายี่สิบมาใส่นี้ใช่ไหม
ถูกต้องใส่สามดอก เพราะว่าอันนี้ r ยกกำลังสามเห็นไหม
ค่ะ
เคลียร์
เคลียร์
โอเคครับ อ่าครับถึงไหนอาวัดดู
เส้นผ่าศูนย์กลางคือสองจุดห้าสิบเอ้ย
อ๋อ ก่อนจะเอามาหารก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 เอ้ยไม่ใช่
เราที่ทำงานเป็นนะไม่ใช่
พูดเลยอ่าถาม ถาม
สิบห้าหารสอง
สิบห้าสองเท่าไหร่
เจ็ดจุดห้า
อ่า แล้วก็ใส่อันนี้
เจ็ดจุดห้า
หารสองได้เจ็ดจุดห้าอันนี้กี่ตัว
สอง
ก็ใส่สิบเจ็ดกับสิบเจ็ด
อันนี้ไงเท่าไหร่
อ่า ถามครับ
อันอันนี้คืออะไร
อะไรคะ
อันนี้อันอันอันนี้คืออะไรค่ะ
อันไหน
อีเม เจ็ดจุดห้าคูณเจ็ดจุดห้าดิ
ก็ถูก
คู่กับคูณสิบเจ็ด
เไหนถามเลยลูก
ทำมาเนี่ยสองอันเนี่ย
อันนี้คืออะไรใช่ไหม
ใช่
อางานกำลังสอง
อ่า
ต้องวัดอะไรก่อนลูกอันดับแรกต้องวัดอะไรก่อน
เพื่ออะไรอ่ะ
วัดฐานข้างล่าง
เอาวัดฐานก่อนใช่ไหม
ตรงๆนะ
ใช่
แต่มันวัดไม่ได้ ยกเว้นเธอกลับมาคืน
อ๋ออ่ะ
ดังนั้นเธอก็มองแต่บนเวลากันมอง
อ๋ออ๋อ
อย่าเพิ่งอ
เจ็ดจุด
อาจจะเวลามองวัดต้องมองจากเอาสายวัดเนี่ย
ห้า
เอาสายตาดิ่งมาแบบนี้วัดข้างบนแบบนี้เขียนเนาะเข้าใจเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
ยกเว้นเธอกลับ เออได้
อ๋อ
แล้วก็เธอก็แบ่งครึ่งพอได้ปั๊บก็แบ่งครึ่ง สมมติได้สิบตรงนี้ก็เป็นห้า
อ่า
เธอก็ใส่ตรงนี้เท่าไหร่นะห้าห้ากี่ครั้ง
ห้าสอง
กำลังสองห้าสองครั้งเคลียร์ให้ได้นี้ก่อน แต่พอมาเป็นนี้ก็กลายสามจุดหนึ่งสี่ r ก็คือเอามากี่ทีกำลังหนึ่งนี่กี่ที r กำลังสองไหมเอามาตัวเดียว ไอ้ได้เมื่อกี้มาตัวเดียว
อ่า
l
เอานี่ว่า
l คือสูงเอียง สูงเอียง ให้วัดข้างๆแล้วก็มาใส่ตรงนี้แล้วตอบ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
คนละคนละก้อนนะคำนวณคนละแบบ
แล้วอันนี้ล่ะเราเอาสองอันนี้มาบวกกันเหรอ
เนี่ยดูดูกอไก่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 บวกกัน
อ๋อ
ใครจะเอาเซนเอานิ้วก็ว่าไป
โอ้เนี่ยเนี่ยทำไง
ไหนลูกอันไหน ตอบ
อันเนี้ย
นี่แกเอาทั้งหมดนี่
คูณเมื่อกี้นะสามหาร
เอาหนึ่งส่วนสาม
มาบอกอาจารย์แล้วว่า
ไหนนะ ชี้ชี้จับตรงไหน อ่า ดูวิเคราะห์จากที่กูให้มาอะไร เรียกอะไรบ้างครูถามเธอสี่
คูณ
สี่คูณ
สามจุดหนึ่งสี่
คูณ คูณอะไรเนี่ย
คูณคูณรัศมี
อะสมีคือเลขอะไรของเรา
รัศมีคือเลขสมีรัศมีคือเจ็ดจุดห้าเจ็ดจุดห้าเจ็ดจุดห้า
อ่าเสร็จแล้วขโมยมาทำอะไรกัน
เอามาคูณกัน
หารด้วย
อันได้สาม
นี่หารด้วยสามคนนี้แล้วก็ตอบ
โอ้ยง่ายจังเลย ในมุกล่ะ อาจารย์อันนี้ทำไงอ่ะ
ข้อไหนลูก
เนี่ย
ข้อนี้นะอ่า อันดับแรกที่ต้องได้ข้อมูล ต้องดูสูตรก่อนนี้อะไรลูก
พายอา
พาย r กำลังสองพายคือเท่าไหร่
ยกกำลังสอง สามจุดหนึ่งสี่
r คือ
ยี่สิบเอ็ด
r r r วัดมาจากไหนลูก
อามาจากนู้น
เนี่ยไม่ใช่ วัดตรงไหน วัดยังไง
อยู่นี่
อันนี้ชื่ออะไรลูกของใคร
ชื่อวรัญญาพรนัฐการอัคราพัก
กับ โอเคครับสามทับสิบเอ็ดเนาะสามทับสิบสองครับ
สามสิบสอง กูเนี่ยถูกไหม
ชื่ออะไรลูก
อลังการครับ
ชื่อ
อภิวัตครับ
เลขที่
สิบหกครับ
เลขที่สามทับ
สิบสองครับ
สิบสองขอดูหน่อยครับ อ่า เดี๋ยวไปตรวจสอบอีกครั้งหนึงครับ
เอาครูส่งดิ
ครับก็ผลจากการเรียนนะครับ ก็เด็กก็ก็สามารถวัดได้นะครับ เด็กก็ต้องถามว่าขั้นตอนเป็นยังไงยังไงนะครับ แล้วก็ก็จะมีเด็กผู้หญิงเป็นแนวหน้าก็รีบทำผู้ชายอาจจะจะทำช้าหน่อยนะครับ ก็ก็ค่อยบอกเด็กไปครับครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสองกันยายนห้าครับเมื่อกี้มสามสิบสองครับ